สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้มาอิมพีเรียลนะคะ วันนี้มาอิมพีเรียลมากินข้าวกับ ลูกๆค่ะ แล้วก็สามี อิมพีเรียลสำโรงค่ะ ใส่จะกินน้ำรอ รอลูกค่ะ ที่ร้าน เราสั่งไปแล้ว นี่จ้า เดี๋ยวรอน้ำแป๊บนึงค่ะ กำลังชงอยู่ นั่งตรงไหนดี ตรงโน้นเนาะ
แล้วแต่
เปลี่ยนที่นั่งค่ะ เราคนเตี้ย อ่า ร้อนมากทุกคน นั่ง นั่งแท็กซี่มาแหละ แต่มันร้อน ตั้งได้ไหม อ่า วางเลยลูก ไม่เป็นไร หนูทั้งหาป๋าด้วย อ่ะ นั่งตรงเนี้ย ร้อนมาก
เอาขนมอะไรเพิ่มไหม
ยังไม่เพิ่งกินขนมมา
โอนจ่ายนะ
ห้าสิบห้าบาท สแกนมันน่าจะได้ น้องเขาจะได้ไม่ลืมคีย์
แล้วก็โทรหาป้าเหรอคะ
ใช่ อันนี้ไม่ได้ใส่นานแล้วจะเอามาใส่นะ ได้ไหมลูก ได้ไหม
ได้
หนูไม่กินนะ หนูกินไปแล้วใช่ไหมอ๋อ หัวยุ่งมาเลย
ฮัลโหลค่ะป้าแม่มาถึงแล้วค่ะที่อิมพีเรียล
สดชื่น ชั้นล่าง
ชั้นล่างค่ะ โอเคค่ะป้าจะมาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
ดูมือ
ป้าบอกโอเค
กลางมือสิลูก มือแม่กับมือลูก ว้า ว้า
เดี๋ยวโทรถามพี่บอกกัน รอกินพร้อมปลาเลยใช่ไหมคะ
ป้ามากี่โมง
เอ้าเห็นปลาบอกโอเคโอเคอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ยไม่น่าถือกระเป๋าหนักมาเลย
ฮัลโหลพี่อยู่สถานีอะไรแล้วหนู กับแม่มาถึงแล้วรอป้าอยู่
ร้อนมาก
อ๋อสยาม มันอีกไกลไหมอ่ะ
สวยจัง
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนแหละรอดูป้า
คือ กินอะไรที่เรายังไม่เคยกิน
อืม
ฮะ
ดู <laughs> อันนี้ มีเสื้อค่ะ
ไหนดูเดี๋ยวแม่ดู ใส่แว่นก่อน
มีให้แม่กับตัวหนึ่งและป้าตัวหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวนะลูกเอากระเป๋าตังค์เล็กมาเหรียญ แต่ว่าหา เก็บแล้วหาไม่เจอ ไม่ใส่ก็มองไม่เห็นนะเนี่ย เห็นแต่เห็นลาง
อันนี้ให้ป้า
ๆอ้ายน่ารักจังเลย เออ ใส่สบายเลยนะเนี่ย สวย ขอบคุณนะคะ
อันนี้ของแม่ไม่รู้ว่าแม่มีแบบนี้หรือยัง
ไหน
น่าจะกินปลาหมึกหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โห มันแน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่าไปซื้อที่ตลาดที่มันมีปลาหมึกอะไรเยอะ
ใช่ไหม โอ้กำลังอยากใส่เสื้อแบบนี้อยู่เลย เนี่ยกำลังอยากใส่แบบนี้อยู่เลย จริงๆนะ แล้วก็ใส่เสื้อ ไอ้นั่นข้างนอก ยังไม่เคยมีเลย สวยดี Thank you วางไว้ก่อน โอ้ สดชื่น นอนเบียดกันกับฟ้าเมื่อคืนเนี่ย ไอ้นั่นมันเล็ก เต็นท์น่ะมันเล็ก
ๆปลาหมึกนะคะ เอาไว้ไปเวฟกินก็ได้หรือว่าไม่ต้องเวฟแล้วปล่อยให้มันละลาย อันนี้เพราะว่าหนูแช่ตู้เย็นไว้ที่มันเป็นปลาหมึกแบบคล้ายๆปลาหมึกหวานปลาหมึกเผ็ดอะไรเงี้ย
ๆคืออะไร อ๋อ อ๋อ จ้ะจ้ะ โอเค ไม่ มัน มันอยู่ในนี้ไง มันก็เลยกลิ่นมันโชยหากัน
ไม่มันมีกลิ่นก่อนอยู่แล้ว
เนาะ จริงเหรอ
ก่อนที่จะเอามาใส่ด้วยกันเพราะแต่ตอนแรกมันไม่ได้อยู่ด้วย
เหรอ ไม่เป็นไรไปซักเอา แต่ไหนเอานิ้วมาเนี่ยแม่จะลองใส่ โอ้ใส่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้น โอ้หนูอ้วนขึ้นใช่ไหม
น่าจะเท่าเดิมมั้งคะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้
ไม่ชอบใส่ ไม่ชอบใส่แหวนอ่ะ
แม่อ้วนขึ้นแบบ หกสิบแต่ว่าน้าเพนบอกว่าตาชั่งมันอาจจะไม่เท่ากัน หกสิบสองไปชั่งอีกตาชั่งหนึ่งหกสิบสี่ โอ้โหเตี้ยร้อยห้าสิบนี่นะ จะจะอ้วนขนาดนี้เชียว แล้วแม่อายุเยอะอะหมอห้ามไม่ให้อ้วนมากมันจะเป็นความดัน
แล้วแม่จะกินอะไรดีคะ ลูกอยากกินแบบ เป็นย่างเป็นของร้อนเลย หรือว่าเป็นชาบู หรือเป็นญี่ปุ่น
ชาบูไม่กิน เอ็ม เค ไม่กินแล้ว
ทำไม
มันเบื่อแล้วอะ
กินอะไรอะคะ อาหารอีสานเหรอ
อาหารอีสานก็กินกันขี้แตกขี้แตน
อืม
เอา เอ๊ะวันนั้นเรากินอะไรกัน อ๋อเรากินอาหารตามสั่ง
ใช่
ร้านนู้นมันไม่อร่อยเนาะที่เราไปกินวันเกิดที่แม่ที่เลี้ยงวันเกิดแม่ใช่ไหม อร่อยไหมหนูว่า
ร้านไหนคะ วันเกิดป้าใช่ไหม
อ๋อวันเกิดป้าเหรอเออวันเกิดป้า <laughs> ไม่ ทำไม ไปเหรอก็ได้
ตรงนี้ก็ได้
นั่งตรงนี้ก็ดีแล้วแหละ อ้าย ถ้ามันจะเหมือนจะเป็นลมต้องกินน้ำมะนาว นั่ง แท็กซี่มา เจ็ดสิบบาท เดินมาตอนแรกจะนั่งสองแถวพอดีลงอยู่ตรงสะพาน เดินข้ามสะพานใช่ไหม หนูโทรพอดีก็เลยเดินมานั่งแท็กซี่เลย เผื่อรถติด
อืม
เขย่า เออเออปิดปิด